บ้างนะคะที่ FC ส่งมาขายเอาเริ่มจากพดด้วงเลยแล้วกันเนาะ เป็นเหรียญที่เก่าที่สุด อันนี้หรือเปล่าใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญพดด้วงอยุธยานะคะพดด้วงครุฑค่ะ อันนี้คือตราครุฑเดี๋ยวดูให้ชัดๆกันปะนะ จับให้เห็นชัดๆเนาะ ก้มลงมาหน่อย ครุฑสมัยอยุธยาค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะครุฑนะคะครุฑสมัยอยุธยา เหรียญพดด้วงเขาก็จะมีตั้งแต่เริ่มสมัยรัชกาลที่ คือมีมาเยอะมากตั้งแต่สมัย สุโขทัย อยุธยานะคะสมัยก่อนเขาใช้เหรียญอันนี้ค่ะเป็นเงินตราแลกเปลี่ยนสินค้า แบบนี้เลยนะคะเป็นเหรียญเป็น ใช้แทนเงิน ไม่ใช่แทนนะคะเป็นเงินของเขาสมัยนั้นเลยนะคะสมัยนั้นเงินเขาจะเป็นแบบนี้ จะเป็นลักษณะคือเป็นเนื้อเงินค่ะผลิตจาก เงินแท้นะคะ ที่สมัยนี้ที่เขามาทำเป็นรูปเหรียญเพราะว่าเขาทำให้เป็นสากลขึ้น ทำให้เป็นสากลมากขึ้นเพราะในระบบสากลเขาจะเป็นรูปลักษณะเหรียญกลมแบน เพื่อเข้ากับต่างประเทศเนาะสากลเขาก็จึงได้ ปรับเปลี่ยนรูปแบบค่ะอันนี้นะคะพดด้วง เห็นชัดเจนนะคะว่าเป็นครุฑ เนี่ยค่ะครุฑ เห็นไหมคะ ภูมิใจนำเสนอค่ะปนัดภูมิใจนำเสนออะไรที่ได้เก่าๆมานะเรานักสะสมแล้วเรานิยมของเก่าโบราณอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหลายคนก็คงจะเหมือนป้านาถนี่แหละนิยมของเก่าโบราณค่ะถ้าได้อะไรมาอย่างเงี้ยจะมีความแบบ ดีใจอ่ะภูมิใจนะคะเอามาอีกเม็ดหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นพดด้วง ตราสัญลักษณ์ที่ประทับที่พดด้วงอันนี้ก็คือ มหาปราสาท มหาปราสาทหลายคนก็จะรู้แล้วเนาะรัชกาลที่3เนี่ย อันนี้คือมหาปราสาทรัชกาลที่3อันนี้อยุธยา ครุฑอยุธยาแล้วก็ สมัยนั้นยังไม่มีเงินยังไม่มีเงินเหรียญนะคะเขาก็จะใช้เป็นเงินแบบนี้ค่ะ ใช้เป็นอัตราแลกเงินเนี่ยคำว่าเงินก็คืออันนี้แหละค่ะเงินนะคะแท้ๆเลยผลิตจากเนื้อเงินแท้เงินบริสุทธิ์ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ลูกเป้ง ลูกเป้งนี่จะเป็นเนื้อสำริดเขาใช้เป็นลูกชั่งถ่วงน้ำหนักอะค่ะ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็จะเรียกกันอะไรนะเขาเรียกลูกตาชั่งอะเขาเรียกอะไรลูกที่ใช้ ถ่วง กิโลถ่วงตาชั่ง ชั่งเพื่อชั่งน้ำหนักนะคะ อันนี้เมื่อก่อนเขาซื้อขาย ฝิ่นจะมีอยู่ทางภาคเหนือ ตามดอยค่ะ ลูกเป้ง ลูกเป้งนี่จะมีหลายหลายหลายอย่างมากค่ะ หลายลักษณะจะมีช้าง เป้งช้าง เป้งนก เป้งเป็ด เป้งหงส์เป้งอะไรก็ว่ากันไปค่ะ ลักษณะตาม ก็จะมี กลุ่มนักสะสมนะคะ ก็จะเป็นเหรียญไม่ใช่ค่ะ ก็จะเป็นเป้งหาง่ายหายากพอดีว่าป้านาถไม่ได้ มีข้อมูลความรู้ด้านเป้ง แต่พอจะรู้ มาคร่าวๆ ฟังมาจากที่น้องๆที่นักสะสมอ่ะเขา คุยกันนะคะ ก็แอบจำมา มาเล่าสู่กันฟังค่ะ